เอ๊ะเมื่อไหร่จูเลียตจะมานะ ฉันนะอยากจะคืนร่างกันแล้วอ่ะไม่อยากจะเล่นการทดลองอะไรนี้อีกแล้วอ่ะอืมแต่จะว่าไปมันก็ไม่เลวนะก็ได้อยู่ที่บ้านคนอื่นหนึ่งวันและจูเลียตก็มาอยู่ที่บ้านฉันหนึ่งวัน เอ๊ะแล้วฉันก็คงจะคิดถึงจักรยานอันนี้มากๆเลยแหละถ้าฉันกลับไปสู่บ้านเดิมแล้วก็เนี่ย อ่านั่นไง เฮ้ยจูเลียตมันกำลังรอฉันอยู่จริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยว่าไงนายสวัสดีเฮ้ยสวัสดีจูเลียสเป็นไงบ้างอ่ะนายไปอยู่บ้านฉันมาชอบน้องสาวแม่ฉันพ่อฉันไหมล่ะไหนจะหมาไหนจะแมวที่บ้านฉันอีก เฮ้ยฉันว่าบ้านนายก็ดีนะบ้านนายเนี่ยครอบครัวใหญ่มากเลยล่ะมีทั้งหมามีทั้งแมวแถมยังมีพี่สาวแล้วก็น้องสาวอีกบ้านนายเจ๋งไม่เลวเลยนะฉันก็สนุกดีแหละแต่ฉันก็คิดถึงบ้านฉันเหมือนกันว่าแต่นายอ่ะจูเลียนเป็นไงบ้างไปอยู่บ้านฉันน่ะสบายดีบ้างไหมน่ะ เอ้ยจะว่าไปแล้วบ้านนายอ่ะฉันขอพูดตรงๆเลยละกันนะฉันก็ไม่ได้คิดว่าบ้านนายจะแบบ ไม่มีทีวีไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ อืมพอดีจะให้พูดไงได้ล่ะ เออใช่ฉันก็ตกใจนิดนึงอ่ะที่บ้านนายแบบ ไม่รู้จะทำอะไรดีแถมอาหารเย็นก็มีแต่ขนมปังด้วย อืมฉันก็คงไม่ได้บอกนายไปนะฉันก็กล่าวไว้แล้วเชียวว่านายก็คงตกใจนิดนึงเพราะว่าบ้านฉันน่ะฐานะก็เท่านั้นแหละไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่หรอก เฮ้ยแต่นายไม่ต้องห่วงนะยังไงอ่ะเราสองคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วแหละฉันไม่เกี่ยงหรอกว่าบ้านนายจะเป็นยังไงจะฐานะอะไรมาอย่างไหนเพราะฉันรู้สึกว่านายเป็นเพื่อนที่ดีมากๆแหละจูเลียตฉันไม่เคยเจอใครที่หน้าตาเหมือนกับฉันและยังนิสัยดีเหมือนกับฉันอีกด้วยเนี่ย จริงเหรอจูเลียนฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันนะเนี่ยฉันว่าพวกเราสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆแหละและฉันก็ดีใจมากนะที่นายยินดียังจะเป็นเพื่อนกับฉันแม้ว่าบ้านฉันจะฐานะแค่แค่นี้ก็ตามน่ะ เออน่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันว่าถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วแหละ อืมโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยงั้นตอนเนี้ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วเนาะแล้วก็กลับไปสู่ชีวิตเก่าๆของพวกเรากันเนาะดีไหมได้เลยไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะ เอ๊ะ สองคนนั้น เอ๊ะหนึ่งคนนั้นเป็นจูเลียนนี่นาเป็นโจทย์ของฉัน ฉันต้องจัดการหน่อยแล้วว่าแต่คนข้างๆนี่มันใครนะหน้าตาไม่คุ้นเลยแล้วทำไมหน้าตารูปร่างเหมือนกับเจ้าจูเลียนจอมกวนนี่จังเลยแฮะไม่รู้แล้วฉันจะปาใส่ให้เลยปาหัวรับรองโดนแน่นอนนี่นะ โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ๊ยนายทำฉันเหรอเฮ้ยเปล่านะฉันไม่ได้ทำอ่ะลูกบอลมันมันโดนกระแทกหน้านายจากไหนก็ไม่รู้อ่ะฉันเปล่าทำนะเฮ้ยว่าแต่นายเป็นอะไรมากไหมอ่ะเจ็บมากไหมอ่ะจูเลียน อุ้ยก็เจ็บอะดิถามได้มันโดนหัวกลางขมับเงี้ยใครก็เจ็บอยู่แล้วแหละ <laughs> ว่าไงล่ะ เจ้าหนุ่มน้อย นายนายคิดว่านายจะหนีรอดไปได้เหรอ <laughs> นายหนีฉันไม่รอดหรอกนะตราบใดที่ฉันจะยังอยู่ที่ Playmobil City ที่นี่ โอ้ยตายแล้วนี่มันนายจูเลียนจอมเกเรนี่นา ฮะ นี่ใครอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้จักเลย ก็เนี่ยมันนายจูเลียนจอมเกเรชอบหาเรื่องฉันจะตลอดเลยอ่ะ เป็นโจทย์ฉันนี่เอง แล้วนายกลัวเขาทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย จะไม่ให้กลัวได้ไงอ่ะ นายไม่เห็นขนาดตัวมันเหรอ มันตัวใหญ่กว่าฉันต้องสองสามเท่าเนี่ย ฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันเถอะนะ ในเมื่อเราแลกเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เฮ้ย นายจะรีบไปไหนอ่ะ มานี่อยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะ สองคนเนี้ยไอ้เตี้ยทั้งสองคนเนี้ย อย่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ มาให้ฉันจัดการซะก่อน ว่าแต่นายเนี่ยเป็นใครไม่เห็นคุ้นหน้าเลยฮะ ฉันไม่เห็นเคยเจอหน้านายเลย โอ้นี่ฉันคุยกับพวกนายสองคนนะทำไมไม่ตอบฉัน ฉันบอกให้หันมานี่ ไม่ยอมหันมาใช่ไหมหันหลังให้ฉันแบบนี้ได้ไหม เจอดีแน่นี่นะ เฮ้ย นายทำอะไรกับเพื่อนฉันอีกแล้วอ่ะ จูเลียนนายเป็นอะไรมากไหม เฮ้ยเฮ้ยเจ็บอ่ะมันผลักฉันทำไมเนี่ย ฉันอุตส่าห์ไม่ยุ่งแล้วไงล่ะ นายทำอย่างนี้ได้ยังไง นายหยุดแตะต้องแตะเนื้อต้องตัวเพื่อนฉันอยู่นี้นะ อย่าให้ฉันต้องโมโห นี่นะมันรังแกคนอื่น มันรังแกเด็กเล็กเด็กน้อยอย่างนี้ได้ไง นายต้องเจอดีแบบนี้ เฮ้ย จูเลียส นาย นายทำทำอะไรอะทำไมนายแรงเยอะขนาดนั้นน่ะ นี่ฮะเฮ้ย ฉันไม่ยอมให้นายมารังแกเพื่อนของฉันแบบนี้หรอก ไอ้ยโอ๊ย ตายแล้ว เฮ้ย นายทำได้ยังไงอะนายไปเรียนมาจากไหนอะไอ้ย โอ๊ย ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว ปล่อยฉันเถอะนะ ปล่อยฉันเถอะนะ เฮ้ยพอยังชั่วหน่อย นายไม่เป็นไรใช่ไหมจูเลียน เออ ฉันไม่เป็นอะไรหรอก ว่าแต่นายอะไปรู้จักไอ้ศิลปะป้องกันตัวงี้มาจากไหนอะ ไอ้ฉันนะ ก็พอดีว่าได้โอกาสเรียนคาราเต้ ตอนหลังเลิกเรียนฉันก็ไปแอบดูว่าเขาเรียนยังไงกันแล้วฉันก็ทำตามนะสิ โหฉันไม่คิดเลยนะว่านายขนาดตัวเท่าฉัน นายกับมีพละกำลังเยอะกว่าฉันต้องเยอะเลย เออ ฉันว่าเรารีบไปกันก่อนเถอะ ก่อนที่ใครจะมาเห็นเขาเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เออ รีบกลับบ้านกันดีกว่า แต่ฉันว่าครั้งหน้าเรามาสลับบ้านกันอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะ ไว้เวลาเราเบื่อเบื่อกันอะ โอ้ย อีเจ้านี่นะ มันก่อเรื่องให้ฉันตลอดเลยเอ้ย น่าเบื่อที่สุดเลย เอ้ย